สวัสดีครับวันนี้รายการตามล่าหามานะ เดินตลาดครับ ไม่หยังอีกบัดนี้
อันนี้แม่ลูกซ้ายคนนั้นได้บักหยาติดเต็มผมอยู่
<laughs> มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
ตรงไปเลย
ระวังรถเด้อลูก
ตรงไปเลย
ไปไปจอดอยู่ใส่รถ
ทางตลาดค่ะ
ป้าไอ้เข้ามาจอดอยู่เนี่ย
ตอนมาตอนมันเขาไม่ได้
หมูยอใหญ่ๆยาวๆหลบรถด้วยครับจะนานกี่ปี เนี่ยได้เข้ามาจอดอยู่นี่เลยเนี่ยมาฮอด แมนลง
แล้วเขามาเด้อเราเฮ้ย
แมน มาตอนเว้นก็จอดอยู่หลังตลาดขนาด
ใช่ไปสองเหรียญ
ปืนแม่อันนี้เลยครับมันมี
จะเอาจะเอาอะไร
ปืนนี่แม่นมีลูกกระสุนบ่เอื้อย
นี่
<laughs>
ปืนแก๊ปไม่ลูกกระสุนปะคะ ปืนแก๊ปไม่ลูกกระสุนไหม เดี๋ยวเดี๋ยวยิงไป ยิงไป
เอาไปเล่น สมัยแต่ก่อนขั้นได้เล่นปืนไปใส่ก็ไปงานทาส งานธาตุพนมแม่นบ่
เออ
มานะเคยไปบ่
ขาดเชิงชุม
ไม่ใช่เวลาเทิงซุ้มหมดแล้ว
บ่เคยไปธาตุพนม
มันอยู่จังหวัดอื่น
อุ้ยพอไปทุกปีขั้นหน้าหนาวจะมีงานธาตุพนมไปเอาไปซื้อปืน ความความไอ้ยังก็ ความทรงจำวัยเด็ก มีธาตุเชิงชุมหน้านี้แล้วนะ ระวังรถด้วยนะครับผม
ตรงไปเลยค่ะพูด
หอบหอบหอบเด็กน้อยหอบเด็กน้อยหอบของ
พาเขาไกลจะฟ้องแบบยางออกกำลังกาย
ไม่อันเดี๋ยวก็ย่างกลับมา มาส่งก่อน
คลิปนี้ส่งลูกชายกลับบ้าน
ได้ไหม คลิปนี้ส่งลูกชายกลับบ้านครับ กลับอีสานเดี๋ยวเราค่อยเจอกัน อีกวันที่ยี่สิบโอ้อีกโดน แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
หลังจากยี่สิบตัวอีกสองเดือนเนาะไปไกล
ไม่อัน พอสิลงมาแถวนี้
สองเดือน ตลาดใหญ่จริงๆตลาดยอมรับเลยใหญ่มาก
ฟังฟัง ตอนมานะบ่มีหม่องจอดรถเลยก่อนสิหาหม่องจอดรถได้
เจ้าทางอาบน้ำมาบ่วะ
เอา
เอาไปในกระเป๋าคนนี้
ทางอาบน้ำแหม
เครื่องรถ
เยอะมากเลย
จะได้ไปหาเสื้อให้ตังแล้วหนาไปอยู่บ้านเนี่ย
เมื่อไหร่ออดมัน
ใช่
แม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่น
แล้วมาไป
อยู่ในหันได้ขอพวกนี้ล่ะ
ห้าสามเก้าสามคันแม่นเราเราจะเปิดกระจก
รถแล้วแม่นเป็น
ไปยังมามานะ
เตาครับบอก เตะได้รถเลยเตาครับ
แม่นบ่
ไอ้เตา
ใครครับ
ปอม ตามติดไปใส่ละอีกคนหนึ่ง
จูว่า เข้าใจเลยเป็นยังอันเอาไว้คือเจ็บท้องมีตังตัวหนัก
<laughs>
จูแล้วอุ้มมีตัง บ้านเดี๋ยวตะลอนเขาออก
ออกกำลังกาย
ตำรวจหายเฮียงเลยมาจอดรถอ่ะ
บ่
อืม เดี๋ยวนี้ ก็บอกว่าให้หักล้อไงมีจังสิไหมเยี่ยมเพื่อนสิเขาจะด่าเขาพอสะดอกอ๋อ รถ
จะนานกี่ปี อย่างก่อนฮะ มานะคนนี้ขอเป็นแรงใจ <laughs> คนละเพลง
แม่ได้ปะเอาเอามาทำกันด้วย
เอารถเขาก็เป็นอันคือว่าล่างเขาแต่ล่างฝุ่นเกาะเนาะ
เอาธรรมดาฝุ่นมันไหลได้แถวนี้
มานะคนนี้ยังเป็นคนเก่ายังมันเละไปหรอ หมอกลงอ่ะ
จะนานกี่ปีมานะคนนี้ยังเป็นคนเก่าตั้งแต่แรงหอดเศร้า บ่เคยกินเหล้าบ่เคยสูบยา แม่นบอกคันนี่บ่ เอ้า เถือกอยู่โอ้เถือกอยู่ ศูนย์ห้าสองมันออกศูนย์หกสามทำงอนเนี่ย เฉียดนิดเดียวนะ หัวกระล่างนะนี่ฝุ่นก้อยอีกแล้ว ธรรมดาไม่เป็นไรล้างใหม่ได้
นี่ ไว้
มาถึงรถแล้วครับผม
ต้องเอารถตู้แล้วลูก
เอาอีกแล้วแม่ลบเราให้เอารถตู้อีกแล้ว
รถตู้
ให้ลูกสร้างสร้างบ้านก่อน
ไม่บ้านเสร็จแล้ว
บ้านเสร็จแล้วค่อยเอารถตู้นะ แล้วมานะบอกว่าจะไปส่งแม่ทุกคนแต่ส่งวันละคนนะ
วันละคนเหรอ
วันละคนแต่ว่าไม่ได้ส่งฟรีนะเติมน้ำมันด้วย
ใส่มิเตอร์ไปด้วย
เดี๋ยวพ่อจะจ่องจ่องขอบล้อกลับด้วย
โอ้ย
นี่ครับ
เอาไว้เอาไว้
ส่งเด็กน้อยกับอีสาน แล้วเขาคือ พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงมาน้อย มีตัง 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 เฮ้ยหมาเห่า นี่คือหมาเห่า
แม่ถุงอันนั้นไว้ข้าง
หมาเห่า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  หมาเห่าหมาเห่าหมาเห่ามาเละลีเห่า
รถพี่ไก่จอดอยู่ไหน
ว่าพูนจอดอยู่ในตลาดข้างใน มาหาวมาห้อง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 วายมีมีมันมีหยอกเราด้วย
เอาบากลับบางบ่อแล้วนะ
เออ มาหาวมาห้อง วาย หาวสวัสดีครับออมแอม ออมแอมให้มาแมงฝ้ายนิรุบล ตนผู้ดังตาม
สะออนปีกนั่งฝ่าได้เนาะ
นี่ปีกนั่งฟ้า และสาว เงา ก็ถ่ายคนอุ้มหมานะ
เผื่อหิวเผื่อหิวจะได้กินเอาอันนี้ให้บริมาไว้ที่มันจังบ่เราซื้อให้เธอเลย
ส่งมานะกับอีสานนะครับผมอ้าวผู้ใดได้ผู้ใดได้กอดหรือยังมันนี่
ที่นอน
โอ้ กอดจนเหนือ
แล้วกอดอีกจะได้
สักซิงเกิลมานะ ละไป อายุใส่
เอาหอบคำเก็บคำพงใส่กระเป๋าให้
อ๋อ เออเก็บครับเออมานะบอกว่าอันแม่แม่บอกว่าเก็บคำพ่อห่อใส่กระเป๋าให้แม่แม่ฟังนะ ผู้พระเอา
ของอยู่
อ๋อผู้พัน นี่ครับน้องต้นนละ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 ลำ
มันหนักประมาณนี้
พ่อน้องสมศรี สมศรีอยู่ไหนเอ่ย
อะไรนะครับ
อ้าวเอาเยี่ยม
โอ้สมศรี
สมศรีเจอมีตัง
อย่าลืมเด้อน้องแคทไปโคราชจะปารถเด้อลูกขันบ้านขันบ้านกระเป๋าไว้ หอดเสื้อผ้าไม่ตู้ซักผ้าไม่
สมศรีมีมีตัง วันอยู่วันอยู่โคราชเธอขี้ใส่เต็นท์มานะนะ สมศรี <laughs> บ๊ายบาย สมศรีนายอยู่
โอ้ยบังลาเพื่อนแล้วลูก คุณ ปูนอนยาวเลย
ไก่
พับครึ่งไม่ได้เหรอลูก
โอ้ค่ะ กล้องใครต้องเธอเหรอ
ได้หนาๆไงครับ
อ๋อ
ใช่ที่ซื้อให้
เอาโดดใส่เลย โอ้ยเอากลับสกลน้ำดอก
ไม่ใช่ปวดฉี่หรอ
เอากลับบางบ่อด้วยดีกว่า
ฉันก็รับผิดชอบเลยนะ
โอ้ยพอดีแล้วขว
เดียว
บ่กินดอกใครจะมากินมาหน่อยนะมันบ่แซ่บ ต้องกินมา <laughs> กินอยู่เคลียร์มาหน่อยอ่ะกินอยู่ มาทันอยู่เด้
เก่งมากเลย
ต้องมาส่งได้เพราะว่าเจอกันอีกทีนู้นนะยี่สิบ กุมภา ยี่สิบกุมภานะวัด บางปิ้ง ซอดแจ้ง จางป่าง
โอ้ย
โอ้ยเป็นสวนครับ
จอดนั่นสบายที่จอดรถที่นอน มีหมด
วันที่ยี่สิบนี่มาแล้วก็ขันมาใต้ไปธุระ
วัดบางปิ้งสมุทรสาครครับผมโอ้ยใกล้แค่เอื้อม
เอามาลองเพลงสักก่อนสักเครื่องนึงในลูกเก็บคำพอใส่กระเป๋ากันกลับบ้าน
แต่ว่าน่าจะกลับก่อน เออกลับมาท่านไปกลับไปเพราะว่ายังเที่ยงคืนนี่แหละไปอยู่แต่ประมาณเที่ยงคืน
อ่าหลบรถด้วยนะครับระวังรถ ระวังรถเหยียบตีนครับ
วันเดียว ก็หลังสงกรานต์เลย มีนาไม่มีก็สงกรานต์มีนาอยู่อีสาน
ก็วันนั้นแหละวัน
เอาเอาสักเครื่องนึงเนี่ยเก็บคำพอใส่กระเป๋าเลยแม่แม่เพิ่นเบิ่งแม่
ไปแม่ไปก่อนลูก
ห่อนแม่ไปอยากกวน
อ๋อ
เหนียวหมดแล้ว
เหนื่อยเหนื่อย
เอา
เอา
เอาเลยไม่ไม่ไม่เอา
ครับ
นะครับแม่
บ่ต้องเอาแค่กับแม่เอาจะเครื่องแน่เก็บคำพอใส่กระเป๋าเอา
นี่ นี่ลูกสาวไปใส่มันนี่
วันที่ยี่สิบเนาะ
โอ้
วันที่ยี่สิบ
บังคับแล้วเด้
นั่นแกบังคับแล้ว
บังคับแล้วโอเคจ้ะ
พ่อไปวันน้อยเนาะ ครับ แม่
ขอบคุณหลาย
ครับ
ผู้บ่าวผู้พานเก็บเอาคำพอ ใส่กระเป๋า มาสู่มาสร้างมายาว พอได้เอาเป็นภูมิคุ้ม ภัย อยู่ให้เพิ่นหาให้เจ้าเอางานเว้า แทนหัวใจ บ่ว่าสิไปตกใส่ ไปลามาไหวเด้อบักลาคำเพ
พูดแล้ว
ปังลูกปังปังทุกงานเดินทางปลอดภัยนะลูก
ที่ ขอเอาแห้ง ใกล้จะถึงร้านแล้วเดี๋ยวปั้น
นะครับแม่แม่ก็ดูแลเจ้าของนะดูแล
ครับ
ผู้ใดไปวันที่ยี่สิบวันใดกะค่ะเจอกันอีกสองเดือน
หมดแล้ว
มาวันแจ้งคือ
เห็นแนวใดบ้านคิดฮอด
วันที่สิบสามมีนาคือเป็นวันที่ยกเสาบ้านนะครับอย่าลืมไปร่วมแสดงความยินดีทั้งเฟซหรือว่าทั้งยูทูบ
ครับ โอเค
เอาเห็นแนวใดอีกสองเดือนคิดฮอดบัดนี้
กินฮอดกันไปหากันเนาะ วันที่ยี่สิบไงก็จะมาอยู่
อ่า
ให้ไปอยู่บ่เอ๊ะ
อืม
สอดแจ้งเลยเด้อครับเออ
คนแล้วโอ้ยว่าปั่นเขาไปเห็นงานเนาะสดแจ้งว่าซ่าน
เดี๋ยวสิบสี่มีนาเอาลูกเอาเอาสีอะไรกุหลาบ สีแดง สีขาว สีอะไรชอบ สั่งได้เลย สั่งได้เลย
ปากคลองตลาดเยอะแยะเลย
ลูกชอบสีอะไรล่ะ
เดี๋ยวจะใส่แค่สีชมพูวันนั้น
อ้าวถ้างั้นต้องเอาสีแดงเปล่าตัดกันนะต้องสีแดง แดงมันจะขึ้นกับสี ต้องสั่งให้ให้อาทำก่อนล่วงหน้า
โอ้ยคือเพราะว่ามันก็ได้มักช่อดอกไม้บ่รู้เลยบางคนอาจจะว่ามันติดเปลือกแต่ว่าเป็นอย่าง
ไม่บางทีแม่แม่คิดอย่างนี้ไง คิดว่าเออพันห้าเนี่ยคืออยากเก็บเงินให้ลูกเต็มๆไม่อยากไปเสียตรงนั้นไง แต่ในเมื่อลูกต้องการโอเคจัดให้
อะไรก็ได้มา
ไม่ไม่คืออยากให้ลูกได้
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้แม่มันไม่สวย
สวยมันวาเลนไทน์เนาะมันเป็นวันสำคัญ
ใช่เออเราก็อยากให้ลูกมีบ้าง moment moment
มีตัง
อ่าเดินทางปลอดภัยครับผม
เฮงๆนะลูกมีตัง
เอาแก้ว
อ่ะไอ้สองเดือนแม่
เออเออเอาเอาเอาให้ครบเอาให้ครบ
อ่า
เอาครับเดินทางปลอดภัยครับ
เด้อ
ครับ
ที่นอนกันร่วมกันในคลิปละกัน
มีตัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิว่าอะไรเพราะว่าที่อะไรสุดในเบื้อง
เปิดข้างเดียวเปิดจน
บางบางทีแต่ว่าตอนคือมันสร้างรายได้ไม่ได้เพราะเพลงมันลิขสิทธิ์
อืม
แล้วแม่แม่ก็ค่อยๆส่งดอกกุหลาบส่งยังไปกันแล้วกันครับ
อ่า
หัวใจก็แล้วกัน
เออ
เลียเลย
ขี้ดื้อเด้อ
หนูอ่ะ
คือพอมันแบบ
อืมโอ้ยนอนรับสุดคนสุดๆอยู่
พัดลมพัดนอนหลับบ๊ายบาย
บ๊ายครับ
ให้ดอกบันนอน
โชคดีมีชัย
อยากให้อยู่กรุงเทพสักปีหนึ่ง
เออโอ้ผมจะได้มาเสมอได้อย่าว่าจังสัน
ถ้าได้จังดีเสมอนี่
อ๋อมันได้อยู่แล้วลูก
ลูกก็ได้หน่อยก็ได้หลายพ่อแม่หลาย
ไป
ต่างจังหวัดมันกรุงเทพเนาะไม่ต่างจังหวัดยังไงก็มีออนไลน์อยู่แล้วแหละเนาะ
แมน
ออนไลน์ยังไงก็มีอยู่แล้ว
ได้สิบก็สะสมไป
แต่ส่วนใหญ่ต่าง
เออได้ละไปละขับรถดีนะ
เอามีตังไปเหรอ
ขับรถดี
โอ้ยได้หมอนข้างได้ไหม
พอดีเพิ่นได้ยัดลงสอบ
อืม
ไปไปไป
บาย
ค่อยไปเด้อ
ค่อยๆไปนะง่วงแล้วหยุดครับนะแคท
ไปเราก็กลับบ้านครับผมอ่า
เราก็กลับบ้าน
อ่าคลิปนี้ก็เอาไว้สำนีเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งกันสุขสุขคนกันละกันครับผม สวัสดีครับ